สวัสดีครับผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคนะครับ วันนี้จะพามาดูตัวนี้นะครับ EMX 7 นะครับ เป็น power mixer ของ YAMAHA นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ 40,000 กว่าๆมาดูทำไมมาดูเพื่อความเหมาะสมนะครับสำหรับงานพิธีนะครับ งานพิธีทางราชการหรืองานอีเวนต์เล็กๆเนี่ยพกพาง่ายสะดวก ตู้ลำโพงของ YAMAHA เองก็ใช้แค่ 10 นิ้วก็พอแล้วนะครับ ที่ว่ามันดีตรงไหน มันดีตรงนี้ไอเห็นปุ่มสีเหลืองข้างล่างไหมครับ ปุ่มคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจะสามารถตั้ง limit ได้ limiter ได้ตัดเสียงไมค์หอนได้ คนที่ทำงานพิธีแล้วก็มีปัญหาเรื่องไมค์หอนเนี่ยตัวนี้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ เป็นมิกเซอร์ที่สามารถที่จะใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ใกล้ๆตู้เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องไมค์ดูดไมค์หอนนะครับคอมเพรสเซอร์ แล้วก็กำลังขับเขาก็ไม่เบานะครับ ตัวนี้มี 500 วัตต์นะครับ 500 วัตต์ ปกติมันมีรุ่น 250 นะครับรุ่น DMX 5 ตัวนี้รหัส DMX 7 นะครับ ก็มีช่องต่างๆเยอะแยะนะครับ เป็น mono input นะครับ แล้วก็มี record ด้วยครับ หน้าตาก็สวยนะครับ มีหูหิ้วยกง่ายนะครับ ข้างล่างก็วันนี้ก็เป็นงานพิธีนะครับ พิธีทางราชการ เสียงออกดีมากสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ มิกเซอร์ ประเภทนี้ก็มันจะคล้ายๆมิกเซอร์หน้าลายนะครับ power mix power mix หน้าลาย แต่ปัจจุบันนี้เขาพัฒนามา เล็กกระทัดรัดสวยงามน่าใช้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสมาติดตั้งแล้วก็มาคอยคุม มันจะสำคัญมากเลยนะครับงานพิธีเนี่ย เพราะว่าประธานแต่ละท่านเนี่ย อย่างวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ต้องคุมเสียงให้ดีเลยทีเดียว นะครับ วีดนิดหน่อยก็ เราชาวเครื่องเสียงก็อาจจะแย่ก็ได้นะจะไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเด็ดขาดนะครับ เครื่องเสียงเราถึง ต้องใช้คุณภาพหน่อย ถ้าจะลงทุนชุดนี้ก็ประมาณ 70,000 ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ด้านหลังเขาก็เป็น Speakon นะครับ มีสายอย่างดีนะครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอามาให้ดูนะครับ มีโอกาสก็มา แบ่งปันกันสำหรับผมวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
สง่าฝ่าคลื่นลม พระพลีชีพทมเมื่อโรมรัน เพื่อไทยรัก